ใบเฟิร์นเผยโมเมนต์หวานนายณภัทรจ้องตาอย่างซึ้ง ต้องบอกเลยว่าเป็นพระเอกนางเอกที่สวยและหล่อมาก และมีความสามารถมากๆสำหรับใบเฟิร์นพิมชนก หรือวิเศษไพบูลย์กับนายณภัทรที่ตอนนี้เป็นคู่จิ้นที่หลายคนคอยเชียร์อยู่ล่าสุดยิ่งทำให้แฟนคลับจิกหมอนและฟินไปกันใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าทางด้านนางเอกสาวใบเฟิร์นได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวที่ตนเองและนายณภัทรที่กว่าจะได้รูปนั้นมองตากันเขินจนหลุดหัวเราะน่ารักมุ้งมิ้งมากกับแคปชั่นที่ว่าแบบคิมิโนโตะแฮชแท็กโซซาบันงาหลังจากรูปนี้ถูกแชร์ออกไปทำเอาเพื่อนร่วมงานและเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายแต่คนบอกโอ๊ยหวานขนาดนี้เป็นแฟนกันเถอะบางข้อความก็บอกว่าเขินไม่ไหวจ้าบอกเลยค่ะว่าทำเอาแฟนคลับแอบลุ้นกันยกใหญ่